มะม่วง
Mango
สีเหลือง
Yellow
แล้วถ้ามีด
อีโต้ค่ะ
เฮ้ยสุดยอด
อ้าววันนี้มีส้มมารีกับโจ๊กสายแรกมาแล้วนะครับคุณบิวสวัสดีครับคุณบิวสวัสดีครับ
ฮัลโหลค่ะ
จ้าบิว
เล่นเกมกับใครดีครับบิว
พี่ส้มค่ะ
ได
พี่ส้มมา
พี่ส้มนะ
้
เลยค่ะ
ครับ
จัดไปค่ะไปค่ะ
อ่ะขอรางวัลโจ๊กเลือก ตีวันนี้เป็นชาวเขาชาวดอยใช่ไหม
ชาวเขาชาวดอย
อ๋อใช่เราแบบมาตีมภาคเหนือวันนี้
อ่า
ครับผม เฮ้ยเอา กระติบ
กระติบข้าว
ถูกไหมอันนี้เขาเรียกกระติบข้าวเหนียวถูกไหมกระติบ
ใช่
เป็นกระติบยักษ์เลย
กระติบข้าวนึ่งใช่ไหมถ้าเรียก
ใส่ ข้าวนึ่งค่ะ
อันนี้เป็นกระติบแต่ถ้ากระติบจะเล็กกว่านี้
อ่า อ่า
ครับผม แต่กระติบอย่างขนาดนี้แล้วแต่มันเป็นคำกระติบ
งานนี้เรียกว่า กระติบ
ครับผม
แล้วอันใหญ่อะ
กระติบ
กระติบ
ครับผมอันใหญ่กระติบ อันใหญ่ มันกิริยาการเรียก
เว้ย
มีไก่อย่างอื่นไหมฮะ
อ๋ออยากเล่นเหมือนกันครับแต่ยัง
กระต่ายกระต่าย
โอเคบิวพร้อมนะ
พร้อมค่ะ
เชิญครับ
อ่ะ <coughs> ในภาคเหนือ
ครับผม
ดอยอะไรอยู่ไกลที่สุด
มาเปิดก็ดอยเลยเหรอ
โอ้โห โอ้โห
ดอยอะไรอยู่
โอ้ตาย
ที่สุด
ลองดู10 วิไปครับ
ดอยตุงดอยอินทนนท์
เอ้ยเอ้ยเอ้ยดอยทำไมถึงเป็นดอยอินทนนท์มัน
เฮ้ย
อินทนนท์ถูกแล้วมันไกล
อยู่ไกลเลย
ดอยอินทนนท์
สุดยอด
โอเค
หนูดูไอเนี่ยชอบดูที่พี่ส้มเปิดกล่องสุ่มอะไรพวกเนี้ยค่ะสนุกดี
อ่า
อ่าขอบคุณค่ะ
เคยดูที่เปิดกล่องสุ่มกับพี่โอ๊ตไหมครับ
เคยค่ะที่เป็นรองเท้า
เฮ้ยเขาดูจริงเขาดูจริงเขา
โอ้ยคุณดูจริง
เคยคิดจะมาถ่ายกูบ้างไหมครับ
ดูจริง
คุณเป็นยูทูบเบอร์ด้วยเหรอครับผมไม่เห็นเคยเห็นหน้าเลย
เอาไง
ช่องอะไรนะคะช่องอะไรนะคะ
ผมเป็นการฝากโคตรคูลอยู่นะฮะ คุณจะพูดจาผมนี้ไม่ได้นะครับ
คุณมีบริษัทรวยอย่างเฮียของคุณทำไมคุณไม่มี AE ในการ
ชื่อบริษัทพี่
จริงเหรอ
ชื่อบริษัทมันคุณ
ตอนแรกจะตั้งว่าล้มทั้งยืน
อ่ะ
ดูไม่ค่อยมงคล
โอ้ แล้วมึงคิดดูเวลากูเซ็นแบบเซ็นเช็คอะโอนอะรวยอย่างเฮียกูเห็นกูครั้งกูแบบ มันก็ไม่ค่อยมงคลหรอกจริงๆอะ
ก็เป็นเฮียไง
นี่ขนาดรวยอย่างเฮียนะนี่ขนาดยังยอดยังไม่เติบโตนะถ้าสมมติวันนึงบริษัทเติบโตแล้วรายได้เกิน30
เออ
ล้านต้องเปิดบริษัทใหม่นะเป็นรวยเฮียนะเนี่ย
อ่า
ไม่แน่นะ
ไม่แน่อาจจะดังมากๆอาจจะเหลือแต่เฮียก็ได้ เมียเมอไปหมดแล้ว เหลือแต่เฮีย
แปลว่าอะไรวะ
ภาษาอังกฤษว่าได้ไหมครับ
เราเหรอ
ใช่ครับ
ใช่
ภาษาอังกฤษพอได้ไหมน้อยมากเลยพี่
เหรอฮะอย่างมะม่วง
ลองดู
Mango
สีเหลือง
Yellow
แล้วถ้ามีด
อีโต้ค่ะ
เฮ้ยสุดยอดเตาถ้าเป็นเตา
อังโล
เออรถ
วีโก้ ใช่
เสื้อในครับ
กวาโก้
ปืนครับปืน
ลูกโม่ อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเขาซ้อมบ่อยเวลาไปเล่นคอนเสิร์ตต่างจังหวัดกับวงอะ
ชายเรียง
เชียงราย
ชายเมียง
เชียงใหม่
ชายซี
มีเกี้ยว
นี่มันอุตสาหกรรมครอบครัวชัดๆนี่คืออุตสาหกรรมครอบครัว
ซ้อมมันบ่อยซ้อมมันบ่อย
ส้มมีงานจับมือบ้างไหม
อ๋อเรานึกว่าไปงานจับมือบ้างไหมไม่มีงานจับมือค่ะ
เหรอครับ
จับฟรีฟรี
เขาไม่ได้เป็นสายไอดอลไง
ต้องให้ไอดอลเนาะ
มันไม่เหมือนกันไอดอลเขาเป็น
อ่านห้ามแทะโลมแฟนกู
ระบบ
เนี่ยเดี๋ยวมึง
นี่ไง
ฮะ
คุกคามเหรอ
เออคุกคามเฮ้ย
ไอ้อัน
คุกคามเหรอ
ไอ้ห่ากูแค่ถามว่ามีงานจับมือไหมแค่กูถามว่าอย่างส้ม
เฮ้ย
โชคดียังเลยกูลบทวิตแล้วไม่งั้นนะ
มีไง
ไม่มี งานจับมือ
ไม่กูจะทวิตเมื่อกี้เลย
โอ๊ตมึงเลิกเล่นทวิตเหรอ
กูลบไปแล้ว
มึงเอาให้เขาให้กูมาเดี๋ยวกูเล่นต่อ
เฮ้ย ได้เหรอวะพี่
เอาเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนรูปเงี้ย
ใช่ใช่รับสายกันต่อนะฮะคุณต้าสวัสดีครับคุณต้าครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ครับ
เล่นเกมกับใครครับ
พี่โอ๊ตครับ
พี่โอ๊ตนะครับโอเค
มาเลยครับมาเลย สมุนไพรอะไรมาจากภาคเหนือครับ
อ่ะลองดู10 วิ
ไป
เฮ้ยเราใส่ได้ด้วยอ่ะ
อื มอะไรนี่เอาไหน
ใส่ได้ด้วยอ่ะ
อะไรวะ
พูดมาอยู่ในต้มยำด้วยอ่ะ
ว่าไหน
อยู่
เออข้อไหน
ในต้มยำ
มีชื่อแกงที่เป็นชื่อของสมุนไพรนี้เลย
ต้มอื้อไก่
ข่าไก่
อ่ะ
สมุนไพรอะไรมาจากภาคเหนือ
ข่า
ข่าทำไมถึงเป็นข่าครับ
เพราะว่าอะไร
ไม่เข้าใจ
อ่ะกูเฉลยแล้วกัน
เออนี่
อ่ะให้ส้มเฉลยให้ส้มเฉลยให้
แต่มันได้แล้ว อ่ะให้ส้มเฉลยหน่อยครับสมุนไพรอะไรมาจากภาคเหนือครับคำตอบว่าข่าข่าอะไรครับน้องส้ม
ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงใหม่แฮมบอเต้าใดก็จะเป็นสาวแล้ว
อ๋อ เป็นสาวแล้ว
เออ
นี่ไงบอกอู้กำเมืองบอกอู้เรื่อง
เออ
มีคนบอกว่าพี่ครับ
ครับ
สมุนไพรคือน่านครับ
ทำไมอ่ะ
ฮะ
น่านชักมดลูกครับ
นั่นว่านฮะ
นันวัน
อันนั้นว่าน พวกมึงเนี่ยนะวันนี้อย่าว่าอย่างงู้นงี้ไปส้มมารีเขาเตรียมคำถามมาด้วยใช่ไหม
เอ้ยเตรียมมา
คนเตรียมคำถามมาด้วยเดี๋ยว
อันนี้คือจะ
เราวัดกันเลย
ไม่แต่เตรียมถามโอ๊ตอาร์ตนะ
แต่เราว่ามันจางแล้วอ่ะ ใช่เตรียมถามโอ๊ตอาร์ตนะไม่ถามคนดูนะ
นี่ถามคนดูได้ถามคนดูได้ถามคนดูได้
เอาเหรอ
ไม่ได้ถ้าถามคนดูโดนด่า
เอ้ยโอ๊ตปราโมทย์เดี๋ยวชั่วโมงหน้า
เอาล่ะโดนด่า
เดี๋ยวโดนด่า
และคิดว่าถามพวกพี่ไม่ด่าส้ม ยิ่งเพื่อนยิ่งสนิทกันยิ่งด่าแรงนะส้มรู้ใช่ป่ะ
หนูชอบให้พี่ด่า
โอเค
หนูชอบ
อ่ะ
มึงโรคจิตเหมือนกันนะ
งั้นรับอีกสายนึงก่อนรับอีกสายนึงก่อนเวลาไปซื้อเครื่องสำอางต้องไปไอโอ๊ตไอโอ๊ตเป็นคนใจเย็น
หรอหนูเป็นคนแบบว่าโดนแบบโดนยัดเยียดให้ซื้อนั่นนี่นู่นเพิ่มได้ง่ายมากๆเลยอะ
เหรอ
แค่เขาขายสรรพคุณนิดนึงหนูก็เอาค่ะเอาค่ะอย่างนี้แล้วอะ
โจ๊กมึงเคยรำคาญไหม มึงเคยรำคาญไหมเวลาไปซื้อเครื่องสำอางกับ
เวลามึงซื้อเครื่องสำอางกับเมียเป็นไง
ถาม
กูเดินแบบว่าซื้อไปเลยกูไปที่อื่นกูไม่ตาม
จริงเหรอ
ใช่กูหงุดหงิด
ไม่ชอบแบบไม่ชอบคือไม่ชอบรอนานๆเงี้ย
กูไม่เข้าใจแล้วกูไม่รู้ต้องเลือกเฉดก็ เยอะชิบหายมันไม่รู้ร้อยร้อย
ส้มไม่ได้เลือก
ก็นั่นไง
เฉด
นาน
เมียมึงเฉดหัวมึงออกไปแล้วไง
ต้องไม่เลือกงาน
กูเร่งด้วยแหละเฮ้ยเร็วๆหน่อยเร็วๆหน่อยอย่างเงี้ย
นี่สายเร่งฮะ
สายเร่ง
ให้กูไม่กูช่วยเลือกกูชอบ
ไอโอ๊ตช่วยเลือก
กูชอบ
กูไม่ได้เลยอ่ะ
พี่โอ๊ตวันหลังหนูชวนพี่โอ๊ตไปได้ปะ
พี่แยกได้เลยว่าเฮ้ยเธออันนี้เนื้อ matte มันไม่ได้มันเปลือกตา
เอ้ย
อันนี้มี glitter หน่อยอันนี้หนังปลาทูนี่
อ่า
เฮ้ย
หนังปลาทูหน่อย
เดี๋ยว
พี่รู้หมด
หนังปลาทูเคยมันนิดนึงแบบว่าโกลโกล
หนังปลาทูมันคือไอตัวเลื่อมๆไงเลื่อมๆหนังปลาทู
อ่
หน่อย
หนังปลาทู
า
แล้วแฟนนี่คือใครนะ อ๋ออ๋อโทษ
อ๋อโอเค
เลิกไปแล้ว
คุณโรสครับ
หาย
ค่ะ
เปิดหนังประตูให้หน่อยได้ไหมครับ
เฮ้ย
<laughs> เปิดวาร์ป
เปิดวาร์ป
โอเคครับโอเคคำถามจากส้มฮะเชิญฮะ
จังหวัดอะไรคนชอบสงสัยว่าไม่ตรงค่ะ
ครับ
10 วิครับ
โอเคค่ะ สงขลา
เราอยู่ตีมภาคเหนือค่ะ
อืมพะเยาค่ะน่านลำปางลำพูนเชียงใหม่เชียงรายอุตรดิตถ์ไปนิดนึงได้ไหมคะไม่รู้
โอ้ยอันนี้มันแบบ
จะบ้ายังไง
ถ้าประมาณนั้นนะ
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบ
ใช่ใช่ใช่เบี้ยวอ่ะ
ถ้าเป็นผู้
เกือบละ
เออเออลำพูนลำปาง
ไม่ใช่
ของจองอะเพราะว่าเอียง
คนเที่ยวเยอะๆเลยคนเที่ยวเยอะๆเลย
เชียงใหม่ไง
เชียงใหม่แต่มันไม่ใช่เชียง
เออ
เชียง
มั มันไม่ตรงอ่ะเขาเรียกว่าอะไร
เชียงใหม่
ไม่ใช่ชอชิงชอชิง
เชียงใหม่
ชีอะไรนะ
เอา
มันไม่ตรงไม่ตรง
มันไม่ตรง
ไม่เฉียงสิ
ไม่รู้
ผันลงมาหน่อยผันลงมาหน่อยภาค
เออ
ชอชิง
ตะวันออกภาคตะวันออกอะไร
เฉียง
เออจังหวัดอะไร
เฉียงใหม่
เออ
เฉียงไหม
คุณซอลสวัสดีครับคุณซอลซอนครับ
ค่ะ
ต้องเป็นคำถามซ้อนหย่อนนะไหวไหมคะ
มาค่ะ
ไหวค่ะ
อ่ะเชิญค่ะ
หนูเพิ่งเจอเมื่อกี้เลยเนี่ย
มาเลยค่ะ
มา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 
มามา
ไข้อะไรเจ็บตัว
ไข้เลือดออกไข้อะไรเจ็บตัว
ไข้หมัดใหญ่ไม่ใช่
เฮ้ย
ไข้หมัดใหญ่เลยเหรอ
อ๋อเจ็บโดนต่อยเงี้ยเหรอ
เจ็บยังต้อง
ไข้หมัดใหญ่โอ้ยร้องเงี้ยเหรอใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ยิ้ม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 ได้ยิ้มยิ้ม ได้ยิ้มยิ้มเมื่อกี้ได้ยิ้มยิ้ม
แต่มองบนนะแต่มอง
ไม่อยากเป็นคนตลกเพราะอย่างนี้แหละ
แต่ดีแต่ดีแต่ดีเมื่อกี้ดีเมื่อกี้ดีมันเล่นแล้วเหมือนแบบมันอ้อมแอมอ่ะมันเล่นเหมือนมันไม่ค่อยมั่นใจไข้หมัดใหญ่หรือเปล่าคะแล้วกิ๊ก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 อยู่กับตัวเองอ่ะ 10วิไปพี่อาร์ต
เออ อ่ะลองดู10 วินะไป
ไข้ราดสากน้อย
ไม่ใช่ค่ะ
ไข้ใจไข้จับสั่นไข้ทับฤดูไข้ทับที่กูอะไรวะ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
ไข้อะไรเจ็บตัวอันนี้คือได้ของรางวัลแล้วเดี๋ยวใบ้หน่อยได้ไหมคะ
ไข้หัวจนตกตังค่ะ
ฮะ
เออไข้หัวจนโต๊ะตัง
ไข้หัวจนตกตังค่ะ
ก็
คือ
อ๋อ
คือ
หัวเราจนตก
ขำ
หัวเราะหัว
เก้าอี้ไปเลย
จนตกโต๊ะ
ใช่
ภาษาเหนือเจ้า
ค่ะ
อ๋อกำเมืองเนาะ
อ๋อ
ไข้หัวไข้หัว
ติดตามโคตรคูลค่ะแล้วก็อย่าอะไรพี่อาร์ตออกเลยค่ะ
อย่าไล่พี่
ออกออก
อย่าอะไร
อาร์ตออกนะคะ
ออกหมายความว่าไงครับ
เหมือนน้องรู้เลยอ่ะ
หนูรู้ป่ะว่าคำพูดว่าอย่าไล่ออกอ่ะแม่งคือยิ่งจุดประเด็นรู้ <laughs> นิ่งๆไปเลยนิ่งๆไปเลยดีกว่าอะไรส้มดูอะไรเนี่ย
แต่ถือว่าเป็นมุกที่น่ารัก เฮ้ยอะไรวะไอ้นี่มันอ่านแล้วมันขำอยู่คนเดียว
ส้มจะย้อน
จะเล่นมุกแหละแต่คือแบบ
จะเอาจะเล่นมุก
ขำมุกไปก่อนแล้วอ่ะ
ซ้อนหย่อนส้มจะซ้อนหย่อนโอปป้าหน่อย
อ่ะ
คนบ้าอะไรวะดูมุกตัวเองแล้วขำมุกตัวเอง
ส้มไปถามเองนะเฮ้ยอ่ะลองถามพวกเราถามพวกเรามา
เราไปถามเองใช่ไหมเอามา
เฮ้ยเหนื่อย
มุกโอ๊ต
มา
ศิลปินคนไหนอยู่กลางทะเล
โอ๊ต ปราโมท
ทานปลา
ประภาคาร
ไม่ใช่
โอ๊ต ปราโมทปาโลมา
ไม่ใช่
ยอมครับ
เฉลยนะคะ
ใช่เลยครับ
หนูจะขำอ่ะ
เอาขำเอาก่อน
โอ๊ตปลาหมึก
แค่นี้เหรอ
ยังมี
กูชอบมึงขำมุกตัวเองเอามาต่อ
ศิลปินคนไหนอยู่น้ำจืด
โอ๊ต ปลาทับทิม
ปลาดุก
โอ๊ตปลาช่อน
โอ๊ตปลาช่อนอ๋อโอเคโอเคมีไหมมีไหม
อ๋อ
มี
เอาจริงนะพี่เห็นน้องมีความสุขพี่ก็ดีใจ
ได้มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
มา
ศิลปินคนไหนอยู่ในวรรณคดี
โอ๊ต ปลา หานกยุง โอ๊ตปลา ปลาอะไรวะปลาอยู่ในวันดีโอ๊ตปลา ปรากฏว่านะครับคุณจิตดี
พี่พุทธก็มา
ครับผม
อันนี้ยอม
ยอม
โอ๊ตปลาบู
อ๋อสงสารแต่แม่ปลาบู
อ๋อ
อ่า
โอเค
สุดท้ายแล้ว
อ๋อ ครับ
ผมบอก
สุดท้ายแล้ว
ยังไม่จบอีกครับ
ไปต่อพี่ไปต่อหนึ่งพนุวัฒน์เข้ามาให้กำลังใจว่าไปต่อพี่สู้ๆ
ศิลปินคนไหนอยู่งานวัด
ศิลปินคนไหนอยู่งานวัดโอ๊ต
ปลาเป้า
ปลาเป้า
ปลาโป่ง
ปลาตองมาถูกต้อง
เอากระเป๋าให้ส้มไปใบหนึ่งแล้วมึงกลับเลยไปไอ้โจ๊ก
คน
ไปมึงพาส้มกลับไปเลยผู้จัดการไปเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยวไม่ได้เป็นคน
อย่าด่าส้ม ไอคนที่คิดคือใคร
ใคร
ปิ่นวง Slap Kiss ค่ะ
ไล่มันออก พี่มูมีกีตาร์ดีๆเยอะนะส้ม
ไม่
พี่ชื่นชมนะ
เออ
กับการที่หนูมีความสุขกับสิ่งเล็กๆแบบเนี้ยเพราะว่าวันนึงที่หนูโตมาเรื่องแบบนี้มันตลกยากมากเลย
เออ สวัสดีฮะคุณโด
สวัสดีครับ
อ่ะโอเคโดคำถามซ้อนหย่อนนะครับ
ครับ
ไปฮะ
ศิลปินคนไหน
เอามาอีกแล้วเว้ย
ชอบลืมอุปกรณ์ครับ
โอ๊ต ปราโมทย์ปา
ปลา
ปากีตาร์ทิ้ง
ปลาข้าวปลาของ ศิลปินคนไหน
ผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ผู้ชายครับเป็นเดี่ยวครับ
ชายใช่ป่ะชายเดี่ยวใช่ป่ะเป๊กผลิตโชคป๊อปปองกูลโอ๊ตปรา
ปาโมด
ยังไม่ใช่ครับ
โมท
เบิร์ดธงชัย
ใช่ครับ
เบิร์ดธงไก
ก็ไม่ใช่นะไม่เดี๋ยว
ยังไม่ใช่ครับ
โทษที
เออศิลปิน
ของเบิร์ดธงไกไง
เสก
เดินมากลับมาทีหายไปแล้วเบิร์ดธงไก วางอยู่นู่นน่ะเดินกลับไปที่อ้าวธงกูหายไปแล้ว
ลืมอุปกรณ์ด้วย
ใช่เบิร์ดธงไก ชอบเหรอชอบอะไรเงี้ย
โอ้ยน้ำตาไหลอ่ะ
ใบให้หน่อยได้ไหมฮะ
เป็นนักร้องครับแล้วก็เป็นการเล่นคำครับ
เสกลืมโชว์ อ๋อทอมลืมตัวที่นาย
เบิร์ดลืมไมค์
ลืมไมค์ครับแต่ว่าไม่ใช่พี่เบิร์ดครับ
เอาไม่รู้ละยอมเลย
ปูจาน
มา
ปูจาน
ลืมไหม
อ๋อปูจานลืมไหม
กูจ๋าลืมไหม
พี่ปูจานลืมไมค์ครับ
ปูจานลืมไม
อ๋อปูจานอ๋อปูจานลืมอันนี้ก็ได้ครับ
ค์
อะไรฮะ
ลืมรัฐภูมิครับ
เฮ้ย
นั่นฟรี ไม่พี่ลืมพรครับ
เฮ้ยได้
คือพรอ่ะจอดเมื่อกี้จอดเยี่ยวที่ปั๊ม
แล้วออกมาเลยเหรอ
แล้วไม้ก็ออกมาก่อน อ๋อไม้พี่ลืมพรโทษที ต้องวนกลับไปรับ
อ่ะสายต่อไปคุณมอสสวัสดีครับคุณมอส
มอสมามอสมา
โอเคโอเค
อ่ะคำถามซ้อนหยอนมอสเชิญครับ
อะไรไว้ใช้ครับ
อะไรไว้ใช้
อะไรไว้ใช้
ยากเลยเว้ย
10 วินะอะไรไว้ใช้10 วิไป
มีด
ไม่ใช่ครับ
ปากกา
ไว้ใช้
ไม่ใช่ครับ
ไว้
อีหยังอ่
ไม่ใช่ครับ
ขาว
ะยากมากเลยอ่ะ
หัวไชเท้า
ไม่ใช่ครับ
โหยากจัง
ยากมากเลย
ใบหน่อยดิ
บ้ายหน่อยบ้ายหน่อย
คิดไม่ออกเลย
อ๋อใกล้ตัวครับ
ตีน
ใกล้ไป
เอาได้ไหมเหรอ
พี่โอ๊ตกลัวใครอะ
กลัวแม่ครับ
ครับแม่แหละครับไว้ใช้ครับใช้เราครับล้างจานถูพื้นกวาดบ้านครับ
อ๋อไม่มีอะไรแบบตลกเลยเหรอซีเรียสเลยเหรอ
ซีเรียส
พี่ได้ทำตัวถูกไงมอส ซีเรียสเลยใช่ป่ะ
คำถามเล่นเครียด
อันนี้คือ มึงโทรมาขู่มึงโทรมาขู่กูไหมเนี่ยมึงรู้จักกับแม่กูไหมเนี่ยมึงไงดี
เครียดฮะเครียดฮะ
เดี๋ยวนี้
มันตลกจริงจังเหรอเนี่ย
เดี๋ยวมึงฟ้องแม่กูกูพูดคำหยาบกูโดนแม่กูตีนะไอ้มอส
อะไรไม่ใช้แม่
ครับแม่โอเคครับมันไม่ฮาเลยครับแต่ขำตั้งเลยครับไม่รู้ทำไม ครับผม
พี่ส้มจะโชว์เหนือด้วยการอ่านคำศัพท์ภาษาเหนือทั้งหมด30 คำโอ๊ตอาร์ตและโจ๊กต้องแปลเป็นภาษากลางภายใน1 นาทีได้ทั้งหมดกี่คำทั้งหมดมี30
โอเค
คำนะฮะพร้อมนะ
โอเค ครับ
ไป
บะเป้า
มาเปล่า
มะพร้าวมะพร้าว
อ่าถูกค่ะ
เฮ้ยรู้ได้ไงวะ
จิกุง
ญี่ปุ่น
จิกุง
จี้กุง
กุ้ง
ข้าม
ข้าม
โฮงเฮียน
โรงเรียน
โรงเรียน
วงเวียนอ๋อโรงเรียนอะไรวะ
หมู่เฮา
พวกเรา
พวกเรา
ป้อจาย
ผู้ชาย
ผู้ชาย
แม่ยิง
ผู้หญิง
ผู้หญิง
นั่งขดสวาย
นั่งขาสวัสดนั่งขาสมาธิ
เออ
นั่งสมุน
ไอหยังปะล่ำปะเหลือ
อะไรของมันวะเนี่ย
อะไรของมันวะเนี่ยอะไรวะอะไรของมึงเนี่ยแก
เออ
ได้ได้ได้ให้
ได้
ได้
บะฮู้บะหัน
ไม่รู้เรื่องเลย
กูจะไปรู้เหรอ
จะไปไปไป
จะไปหรือเปล่า
จะไปไปไป
จะไปก็ไป
กูไม่ไปอะไรใครไปกับมึงล่ะส้มไม่ไป
จะไปไหมเนี่ย
ไปหรือเปล่า
จะไปไปไป
ไม่เอาข้าม
ข้าม
บะตึนโอ้ยนี่ยากไปอะแล้วว่า
ไม่เอาไป
ข้ามข้ามข้าม
อ่ะล่น
หล่น
ขยับกระเถิบ
ใกล้
หล่น
ไปข้าม
อ่ะห้ามวิห้ามวิ
พะเลิศ
ลื่น
เออถูกอิด
อ่ะหมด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 
ขี้
อิด
อิด
อิดอิด
อิดขนาดอิดปูอิดขนาดเลยเนี่ย
อิทคืออะไรวะเอาเฉลยที่ไม่ได้หน่อยที่ไม่ได้หน่อย
จบค่ะ เหนื่อย
อ๋อมันเหนื่อย
มีคำอื่นคำแรกๆที่ไม่ได้อ่ะ
คำแรกๆอ่ะ
จิกงแปลว่าจิ้งหรีดค่
อ๋อจิ้งหรีด
อ๋อ
ะ จะไปไปไปแปลว่าอย่าไปเมื่อกี้มีบะตื่นแปลว่ากระท้อนค่ะแต่เราว่ามันยากไป
ฮะโหบะตื่น
บะตึน
พันเลิศแปลว่าลื่นล้มถูกต้องนะคะเนี่ยแหละค่ะแล้วก็อิดแปลว่าเหนื่อย
อิทแปลว่าเหนื่อย
อิดแปลว่าเหนื่อยตอบมาได้ทั้งหมด
9 คำ
มีคนบอกว่าภาษาเหนือจัดหมาแปลว่าน่ารักครับ
ไม่
ไม่น่าใช่นะครับน่าจะเป็นชาติหมานะครับ ครับผมมึงอย่ามาหลอกพวกกูให้ง่ายๆเลย
เดี๋ยวให้มารีฝากผลงานหน่อยครับ
มา
ได้ค่ะใดๆก็ตามฝากยิ้มอ่อนและมองบนด้วยนะคะซิงเกิลใหม่ล่าสุดของส้มนะคะก็ MV มีแล้ว
คนที่อู้กำเมืองเป็นอ่ะเขียนมาหน่อยดิว่า
ยิ้มอ่อนและมองบน
ยิ้มอ่อนมองบนเนี่ยภาษาเหนือว่าไง
น่าจะต้อง
อ๋อนี่
โอเค
เขียน
ไงเนี่ยมีคอยเชียร์อยู่คอยเชียร์
ยิ้มน้อยๆ
ยิ้มหน่อย
ยิ้มน้อยๆแล้วก็พอขึ้นตังบน
เออขอ
ฝากเพลงนี้ด้วยนะเจ้า
อ้าว
ยิ้มหน่อยๆ
ยิ้มน้อยๆแล้วก็พอขึ้นตังบนนะเจ้า
ยิ้มน้อยๆ จ้า
ยิ้มหน่อยๆแล้วก็พอขึ้นทางบน
ฝากตอยนะเจ้า
โอเค
อุ้ยน่ารักว่ะ
อ่ะโอเคช่วงท้ายนี่เอ้ยเดี๋ยวก่อนมารีมี
ค่ะ
channel YouTube นี่ใช่ไหม
ได้ค่ะทุกอย่างบนโลกโซเชียลใช้คำว่าส้มมารีค่ะ ZOMMARIE ค่ะก็ search ได้ทุกอย่างเลยค่ะ
อ่า
โอเค
มีหมดเลยทุกอย่าง
จริงๆอยากให้มาเจอกันที่คอนเสิร์ตด้วย
อ๋อใช่เพราะว่าจริงๆเดือนหน้ามีคอนเสิร์ตค่อนข้างเยอะทั้ง
ไปดูตารางงานได้ที่ไหนครับ
Facebook แล้วก็ IG เลยค่ะใช่ก็จะมี
อ่า
pin แบบเป็นไฮไลท์แบบ story ไว้ให้คนแบบกดเข้าไปดูได้
แต่อยากให้ไปดูนะส้มโชว์ดีจริง
เคยไปดูด้วยเหรอมึงเคย
โอ้ยขอบคุณเคยไปดูด้วยเหรอ
ผมดูใน YouTube ที่คนถ่ายมาลงอ่ะ
ไปดูด้วยเหรอ
อ๋อ
ไอ้จำเก่งอ่ะโหเดือดมากเลยอ่ะ
เออ
อ่า
เออ
ดีเป็นไงติดตามเป็นไงเป็นไง
ขอบคุณค่ะ
ผมดูพวกโซเชียลคุณนี่โอ้โหเขากระโดดกระโดดตามกันอ่ะ
ดี ใช่
ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่
โชว์ดีมากเลยโชว์ดีมากเลย
สุดยอดสุดยอดเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าวันจันทร์หน้านะครับวันนี้ไปแล้วฮะจันทร์ช็อคโลก
ครับ ยิ้มน้อยๆแล้วก็พอขึ้นข้างบนเด้อ
เอ
เจ้า
้ ย
จันทร์ช็อคโลก สุดตรีม